สวัสดีค่ะนะคะกลับเจอครูนะคะ พักนี้วีซ่าเยอะมากเลยนะคะทำแทบจะไม่ทันนะคะ ก็วีซ่าออกกันทุกวันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะวีซ่านะคะที่ได้มานะคะ อันนี้เพิ่งออกกันเลยนะคะดีใจด้วยนะคะ เย่วีดูโทรมมากเลยอะทำงานจนถึงดึกเลยนะคะ ทีนี้ตัวอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นอะไรน้องกีรติใช่ไหมคะอันนี้ก็อะไรอะแก้วพวงใช่ไหมคะอันนี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นวีซ่านะคะที่ได้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นวีซ่าของน้องๆนะคะ ที่ออกกันรัวๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อย่างเช่นอันนี้ได้ตอนเย็นนะคะของเมื่อวานนี้กันเนาะก็อันนี้จะได้วีซ่ายาวถึง 2023 นะคะ ก็อันนี้จะเป็น no statement ด้วยไม่ต้องใช้ statement ในการยื่นขอวีซ่านะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะสมัครวีซ่ายาวกันใช่ไหมคะ ถึงปี 2023 นะคะ ปี 2023 นะคะ ก็อันนี้อย่างแป๊บนึงนะคะ อันนี้จะเป็นปี 2023 เหมือนกัน เมื่อกี้เดือนอะไรนะคะ แล้วแต่คนเนาะ ก็หลายคนก็คือจะได้ถึงปีอันนี้เท่าไหร่ June ใช่ไหมมิถุนา อันนี้เท่าไหร่ April นะคะเนาะก็ ส่วนใหญ่ก็คืออันนี้จะเป็นโครงการ 19,000 บาทนะคะ หลายๆคนเนี่ยอยากจะไปโครงการ 19,000 บาทนะคะ หมดโปรนะคะ กลางเดือนนี้แล้ว กลางเดือนนะคะ 19,000 บาท รีบสมัครเข้ามากันเยอะๆนะคะ ส่งพาสปอร์ต ทรานสคริปต์ รีซูเม่ไม่ต้องใช้ statement ในการยื่นขอวีซ่า แต่ว่า อันนี้นะคะ น้องสามารถที่จะเดี๋ยวพี่แปะไลน์ไว้ให้นะคะ ช่วงนี้ก็วีซ่าออกรัวๆ ก็กองนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะยื่นวีซ่าวันนี้นะคะ กองนี้ จริงๆมีก็ทั้งหมดก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ช่วงนี้ประมาณ เดี๋ยวก็จะมีเนี่ยทั้งหมดประมาณ 15 ได้ไหมถามลูกน้องพี่ ในครั้งอีกเคส 10 กว่าได้ปะประมาณ 10 กว่าคนที่ต้องยื่นนะคะ ก็เดี๋ยวคุยเคลียร์กองนี้ก่อน ช่วงนี้คุยอาจจะรับสายยากนะคะ หรือว่า แบบเขาเรียกอะไรตัดบทนิดนึงนะคะ เพราะว่าโหคุยยังหน้าโทรมมากค่ะ นอนดึก ตื่นเช้านะคะ ก็แบบมาทำวีซ่าช่วงนี้ คนไปทำ วีซ่าออสเตรเลียค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีโปแลนด์เยอรมันต่างๆนะคะ ก็เหลืออีกตอนนี้ขอเคลียร์กองนี้ก่อนทั้งหมด 10 กว่าคนนะคะ ก็ยังไงนะคะ โครงการ 19,000 บาท no statement นะคะ ได้วีซ่ายาวนะคะ อันนี้ก็เพิ่งออกกันนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่าง ยังไงพรุ่งนี้เจอกันไลฟ์สดนะคะ ทั้งวันเลยนะคะ จะมีตั้งแต่ทุนมัธยมใช่ไหมคะ up to 100% ออสเตรเลีย อะไรอ่ะ เดี๋ยวคุยดูนิดนึงนะ คุยดูหน้าจอคุยดูโทรมมากเลยอ่ะ เปิดกล้องตกใจหน้าตัวเองอ่ะ น่าเกลียดมากหน้าโทรมแต่ว่าได้วีซ่ากันรัวๆเลยนะคะได้กันทุกวันนะคะพรุ่งนี้เจอกันนะคะไลฟ์สดนะคะพรุ่งนี้ตอนแรกจะทำเป็นห้องสัมมนาปิดแต่เปลี่ยนใจละทั้งหมดลงทะเบียนมาประมาณเป็นพันคนนะคะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศนะคะคุยก็เปลี่ยนใจทำไลฟ์สดพรุ่งนี้นะคะก็เดี๋ยวเราดูเวลากันคุยโทรมมากเลยอ่ะน่าเกลียดมากๆเลยเนาะเห็นออนไลน์แล้วทำไมตัวเองน่าเกลียดขนาดนี้นะคะคุยมัดผมไปเลยประมาณว่าไม่มีเวลาดูแลตัวเองอ่ะเดี๋ยวเราดูนะคะพรุ่งนี้ไลฟ์สดนะคะ 9:30 นทุนมัธยมถึง13ประเทศทุนถึง 100% นะคะ 10 โมงถึง 10 โมงครึ่งนะคะทุนแคนาดานะคะเรียนทำงานย้ายถิ่นนะคะแคนาดา 10 โมงแล้วก็ 10 โมงครึ่งทุนอังกฤษถึง 100% 11 โมงนะคะเยอรมันเรียนฟรีนะคะปริญญาตรีโทเอก diploma ย้ายถิ่นเป็นอย่างไรตอนนี้ค่าแรงเยอรมัน top 5 ของโลกเที่ยงครึ่งนะคะออสเตรเลียเรียนทำงานโครงการ 19,000 บาท no statement ทุน up to 100% ย้ายถิ่นทำยังไงนะคะบ่าย 2 โมงโปแลนด์เรียนทำงานย้ายถิ่นทุน 100% แล้วก็บ่าย 3 โมงครึ่งนะคะทุนรัสเซียนะคะแล้วก็ 5 โมงถึง 5 โมงครึ่งนะคะทุนอินเดียถึง 100% Top University เหมือนกันทีนี้นะคะเด็กครูยุ้ยนะคะคนที่ได้วีซ่านะคะเดี๋ยวเขาจะมาแชร์ประสบการณ์กับน้องๆนะคะแล้วก็มาอบรมกันนะคะเอามาสักหนึ่งคนแล้วกันนะคะก็ no statement โครงการ 19,000 บาทวีซ่ายาวได้วีซ่ามีไม่มีมีอ่ะแป๊บหนึ่งครูยุ้ยนัดน้องกีรติไว้นะคะ เขาเพิ่งได้วีซ่ามาอย่างเพิ่งได้นะคะสดๆร้อนๆเลยเพิ่งได้เมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะก็ได้วีซ่าถึงปี 2023 กลางปีเลยนะคะพรุ่งนี้เขาจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะกับน้องๆว่าโครงการ 19,000 บาทที่เขาใช้บริการกับครูยุ้ยนะคะวีซ่าน้องกรีติใช้เวลาเพียงแค่ 2 อาทิตย์ได้วีซ่าแล้วเขาจะมาแชร์ประสบการณ์ no statement ใช้อะไรยื่นขอวีซ่าผ่านครูยุ้ยนะคะก็น้องคนนี้อยู่ต่างจังหวัดค่ะก็จะเป็นไลฟ์สดด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราอันนี้จะมาตอนกลางคืนนะคะจะมาแชร์ประสบการณ์ประมาณ2 ทุ่มทุ่มครึ่ง2 ทุ่มประมาณนี้นะคะก็ติดตามไลฟ์สดกันนะคะวีโซมมากเลยอ่ะพักนี้เรื่องวีซ่าทำงานดึกตื่นเช้านะคะโซมขอโทษทีนะแต่มันก็เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปแหละช่วงนี้งานแบบเยอะมากนะคะก็พรุ่งนี้เจอกันนะคะทั้งวันแล้วก็เดี๋ยวน้องกีรติด้วยจะมาแชร์ประสบการณ์ no statement โครงการ 19,000 บาทนะคะของครูยุ้ยต้องทำอย่างไรนะคะไปออสเตรเลียไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะเมื่อมากับครูยุ้ย Study Plus นะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ไลฟ์สดทั้งวันเลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอตัวไปทำวีซ่าก่อนกองนี้ต้องเคลียร์ภายในถึงประมาณ 2-3 ชั่วโมงนี้แล้วก็ต่อคิวประมาณ10อีกประมาณ10กว่าคนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย